เดี๋ยวดูเอวดิเอวดีไหมเอวดีไหม เป็นไงเป็นไงไหนนั่งไงนั่งให้ดูหน่อย
นั่งแล้วก็อย่างนี้เนาะ
นั่งอย่างเงี้ยนั่งแล้วคุณเอ้ยเดี๋ยวคุณแม่กี้เลยเหรอ
ค่ะเสียงเพื่อน
เสียงแหบเมื่อวานหมกนานไปหน่อย
หน้าอกเท่าไหร่หน้าอกเท่าไหร่
หน้าอก36ค่ะ
จริงมาก36จริงมากผมไม่ค่อยเชื่อเลย
จับดูเด็กไม่ใช่จับดูค่ะ
สวัสดีครับผมปืนอิบจ่าอาพี อะไรวะจี้
เอาวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันวันนี้
เราอยู่ที่พัทยา
พัทยา
แล้ววันนี้เรามาหาสาวทรงซอ ผมมาทรงเอผมมาหาสาวทรงซอ
โอเค
แต่คุณจะทรงอะไร
ผมทรงโจรแต่โดนใจนะจ๊ะน้องๆ
นี่เฉียบเดี๋ยวเราไปห้องกันเลยดีกว่าแต่ถ้าเกิดไม่อยากแตกง่าย
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ถ้าอยากไม่อยากแตก
สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม RPG นะครับผม
บอกเลยว่าแตกไม่ง่ายแน่
รับประทาน2เม็ด
ทานก่อน2เม็ดแล้ว
ก่อนออกรบ
ทานก่อนออกศึก2เม็ดครึ่งชั่วโมงผมบอกเลยแตกยาก
โอเคฮะ
ซอ
พวกเขาแบบใหม่อยู่
ขอมา เดี๋ยวนี้อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นมาก็ไม่บอกกูเลย
สวัสดีครับขออนุญาตเข้าห้องก่อนนะถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน โอเคนี่เป็นเพื่อนสนิทผม
รอเพื่อน
วันนี้เพื่อนรักเลยสาวสวยในวันนี้นะฮะชื่ออะไร
ครับผมชื่ออะไร
ต้นอ้อค่ะ
ต้นอ้อสัดส่วนหน่อยดีกว่าครับเข้ามาใกล้หน่อย
สัดส่วนเท่าไหร่ครับ
สัดส่วนเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่
170ค่ะ
170ที่สูงมากหุ่นดีนะน้ำหนักเท่าไหร่
53ค่ะตอนนี้นะ
เอาหมอยใครติดเนี่ย เฮียหมอยติดไม่ทำความสะอาดให้มันดี
โอ้โหลืมไปเลยอ่ะ
หน้าอกเท่าไหร่หน้าอกเท่าไหร่
หน้าอก36ค่ะ
จริงมาก36จริงมากผมไม่เชื่อเลย
จับดูเด็กไม่ใช่จับดูค่ะ แท้ได้นะ
ไอ้เปรี้ยวมึงเล่นเวรนะเรา
มึงเกินหรอกูแค่แตะกูแค่แบบแตะมึงบีบ
มึงพูดเลยไป
คนเก่งเก่ง
เดี๋ยวดูนี่วันนี้เนี่ยน้องอ้อของเรานะครับนี่เป็นเพื่อนผมเองก็รู้จักกันมา
กี่ปีละ
2 วันนะ
เร็วเนาะ
รู้จักหลายปีละ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาบุกรื้อห้องน้องอ้อแล้วมาดูว่าเขาเป็นคนยังไง เขาบอกว่าเขาคนเรียบร้อยปืนรื้อทุกอย่างเลยนะในห้องทั้งหมดเนี่ยรื้อแล้วก็ค้นทุกอย่างอ้อเตรียมเซตอะไรหรือยังถ้าตอนนี้ไม่ทันแล้ว
กลัวเห็น sex toy จังเลยอ่ะ
เฮ้ยถามจริง มีปะเนี่ยมีปะเนี่ย
มีเหรอ
ถามจริง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี
เอาตู้เสื้อผ้าก่อนนะเอาตู้เสื้อผ้าเฮ้ยเดี๋ยวตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะเอาตู้เย็นก่อนดีกว่าเผื่อแอบผู้ชายเป็นตู้เย็น
ไม่มีอะไรเลยในตู้เย็น
เอาเราดูเดี๋ยวดูตู้เย็นกันมานี่ไปดูตู้เย็นนะฮะ
ไม่มีอะไร
ขาวสูงขนาดนี้ผอมดูว่าหุ่นดีอย่างนี้กินอะไรบ้างเปิดตู้เย็นก่อน
ไม่มีอะไรเลยนี่
ดูวนก่อน โอ้ยโอ้ย
อุ้ยปืนเจ็บปะวะ
โอ้เพื่อน
โอ้ยมึงเนี่ยนะ
เต้คุณเหม็นเค็มดีนะ
เฮ้ยหัวโนอ่ะ
ดูนี่เขาเป็นคนเฮ้ยโอ้โหคุณกินแบบระบายเยอะกินบีทาเก้นด้วย
ใช่ค่ะชอบมาก
อ๋อไอ้ที่มึงกินไปอันหนึ่งป่ะเนี่ยของเขาอ่ะที่มึงขโมยเขากินไปอัน
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยใครกิน
ไม่รู้
เอาเช่นอีกแล้ว
ใครกิน
ไอ้ที่ไม่มองเป็นตาเดียวกันเลยเช่นอีกแล้ว
ล่าสุดเห็นว่าคุณชอบทำขนมไอ้คุกกี้ที่คุณทำเองใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
นานแล้ว
คุณทำคุกกี้เองไหมคุณเหลือเชื่อนะบราวนี่รสอะไร
ช็อกโกแลต
บราวนี่รสช็อกโกแลตอันนี้บราวนี่กลิ่นปลาทู What the fuck งงไอ้สัตว์แช่ด้วยปลาทูไม่เห็นแล้วไงเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
เหี้ยปลาทูตัวเบลอเลย
แช่ด้วยปลาทูเนี่ยเอาเดี๋ยวไม่เห็น
ชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง
ปลาทูอันนี้ปลาทู
นี่ปลาทูเฮ้ยคุณกินแบบว่าอารมณ์ส่วนใหญ่ของคลีนนะของคลีนแล้วของคาวนะเมื่อกี้คาว ไปนี่ดีกว่าห้องครัว อุ้ยเอ้าสัตว์เงาไงเนี่ยเงาไงเนี่ย
โอ้โหตั้งแต่แบบยังโหดเลยอะ
ถามก่อนอยู่ห้องครัวทำอาหารบ่อยไหม
ก็ทำ
ที่ทำบ่อยๆเรากินเองทำอะไร
ต้มมาม่าตอนนี้ต้มมาม่าเพราะว่ามันอยู่ในยุคของโควิดเนาะ
โอ้โห เดี๋ยวดูเอวดิเอวดีไหมเอวดีไหม เป็นไงเป็นไง
ปล่อยกูปืนปล่อยกูปืน
ไอ้ เปรี้ยวเพื่อนกู
ปืนปล่อยกู
มึงอย่าทำงั้นเพื่อนกู
ได้พอดีเลย
เพื่อนกู เคยไหมแบบว่าบนห้องครัวแล้วแบบมีเคยแบบผู้ชายยกคุณขึ้นมาแบบตั้ม
เคยไหมเคยไหม ปังปังแล้วก็ใส่เลยไหม
เคยนะเคยนะเคยนะเคยอย่างเงี้ย
นี่ตั้มขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละเคยไหมเคยไหมส่วนใหญ่บนนี้เขาแบบเขาหวดสวดอะไรวะเสียบคุณหรือเขาใช้ปาก
มันได้ทั้งสองอย่างนะ
หรือเคยทั้งสองอย่างเลย
เคยทุกอย่าง
แล้วถามอีกอย่างหนึ่งมึงเขียวอะไรมามึงไปเขียวอะไรมา
อันนี้ไปดื่มกับเพื่อนมาแล้วแบบเมา
เมา
เมาแล้วก็แบบเดินชนประตู
ไม่หรอกมัน
หรือว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้
โดนบิดมันโดนบิด
ลืมไม่จำไม่ได้
อย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยนะแล้วแรงอ่ะแล้วมันแรงอ่ะลองเปลี่ยนที่บ้างห้องครัวเรียบร้อย
ห้องน้ำไงใกล้ๆ
เฮ้ยห้องน้ำเลยดีกว่าห้องน้ำด้วยห้องน้ำขี้เหม็นไหมคุณขี้เหม็นไหม
ผู้หญิงทุกคนหรือคนในโลกก็ขี้เหม็นหมดทุกคนนะคะ
มึงเป็นพิธีกรยังไงวะมึงถามแขกรับเชิญว่าขี้เหม็น
ผมขี้หอม ผมขี้หอมนะ
มึงขี้เหม็น
มันหาแปลกมากเลย
มึงเคยดมขี้กูเหรอ
มึงตดอะกูก็รู้แล้วว่ากลิ่นขี้มึงจะออกมาลูกไหนอะ
ไปดมขี้ก่อนคุณขี้เหม็นนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
แต่เมื่อกี้ผู้หญิงเขาเสียเซลล์ด้วย
กู น่าจืดเลยอ่ะ
คุณขี้เหม็นเข้าในหน่อยเข้าในมาห้องน้ำผู้หญิงนะเราต้องรื้อสิ่งหนึ่งเลยผู้หญิงเขาไม่มีหนวดไม่มีเขาใช่ไหมคุณมีมีดโกนหนวดไหม
ไม่มีค่ะ
ถามจริงแล้วคุณเอาอะไรเก็บคุณเอาอะไรเก็บงาน
จริง หยิบอะไร ฉันแวกเอาค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ทำเองเลย
แล้วคุณแว็กท่าไหนเวลาคุณแว็กอะไหนนั่งไงนั่งให้ดูหน่อย
นั่งแล้วก็อย่างนี้วะ
นั่งอย่างเงี้ยนั่งแล้วคุณเอ้ยเดี๋ยวคุณแว็กยี่เลยเหรอถามจริง
ไอ้นี่เหรอ
นั่งเสร็จแล้วคุณดึงไงนะ
แต่ก่อนทำที่ร้านแล้วแบบ
ตอนนี้โควิด
เราทำเป็นโควิดยุคโควิดเราทำเองได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ซื้อเครื่องมามีเครื่องจริงนะครั้งแรกก็จะเจ็บหลังๆก็เสียวๆฟินๆ
รถ ฟินไปเอง คนละเรื่องคนละเรื่องแล้วห้องน้ำเขาโป่งนะคนนี้ถือว่าปลอดภัยปกติไปห้องน้ำใครก็จะมีไอ้ที่โกนคิ้วตลอดเป็นอะไรเล่านี่ดีกว่านี่ว่าโซฟาดีกว่าโซฟาเนี่ยโซฟาเนี่ย
ค่ะ
เคยไหมกับหนุ่มๆบนโซฟา
เคย
เอ้ยอะไรติดหัวครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
ต้องจับนู่นจับนี่ มึงนี่ก็แรดเหลือเกินไอสัตว์ปล่อยให้เขาจับฮะ
โอ้ยตบหัวเพื่อนซะดังเลย
โซฟาโซฟา
โซฟานี่เคยไหมเคยแบบปั๊มกันไหมบนโซฟา
ยังไงยังไงยังไง ยังไงมันสามารถทำท่าไหนได้บ้าง
ถ้าหมาปะ
เฮ้ยจริงไปไง
ถ้าหมาเป็นไงครับเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยเห็นแล้วครับขอดูนะครับ
เดี๋ยวมันดูน่าเกลียดถ้างั้นคุณลองเป็นผู้ชายผมเป็นผู้หญิงให้อย่างนี้เลยเหรอคุณทำงี้เหรอโอ้
มา มันถ้าทำนี้มันทำยังไงอ่ะ
ถึงไม่ดีเลยเหมือนขี้หยอกไงไม่รู้อะยังไงคุณอยู่ตรงไหนคุณอยู่ไหนอะ
กูอยู่วะ อ่ะ
ก็
ลุกสิลุกสิอ่ะ
อย่างนี้ปะ
ลุกสิลุกสิ
ส่วนมากจะเป็นลายนี้มากกว่านะอ่ะท่านี้เป็นท่าประจำเลยนะชอบมากเลยท่านี้
ยัง
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้ก็คือท่านี้โซฟากี่คนแล้วโซฟานี้ไหม
ใช่ค่ะ
โซฟานี้เลยเหรอ
ใช่เสียงเป็นไร
เสียงแหบเมื่อวานมองนานไปหน่อย
โอ้ยปืนมึงคนเหี้ยมึงคนเหี้ยจริง
ไประเบียงมั่ง
อ่ะ
ที่ระเบียงของเขานั้น
มีเกงในตากอยู่2ตัวครับผม
ระเบียงเคยไหมหน้าระเบียงอย่างเงี้ย
เคยนะถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่ที่เป็นแบบไม่มีคอนโดตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไม่มีคนนอนตรงข้าม
มันต้องแบบ
แล้วระเบียงนี้เคยไหมระเบียง
ค่ะ
เออ
นี้เคยไหม
ครั้งหนึ่งเคย
ครั้งเดียว
ตอนนั้นเมา
เมาแล้วยังไงแล้วนู่นเขาไม่ต้องนั่งดูหนังสดกันเลยเหรอ
มันไม่มีคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเป็นวิวทะเลวิวป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณเคยเอาดอที่อื่นไหมในรถบนเรือในน้ำ
เออ
เคยในรถ
รถไหนรถมอเตอร์ไซค์วิน
ลองไปจับเกียร์ผิดใช่ไหมล่ะ
รถไหน
รถยนต์
รถใคร
รถฝั่งผู้ชาย
รถของผู้ชาย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างความรู้สึกชอบปะ
รถผู้ชาย
วินพี่วินคนนั้นอ่ะนะ
ตื่นเต้นนะ คนที่ซื้อเหล้ามาให้ทุกวันนะปะ
แล้วพี่วินอ่ะ
โอ้โห เสือกมีจริง
ตรงนี้เคยแล้วเข้าข้างนอกบ้าง
อ่ะ เข้าข้างใน
เข้าข้างในบ้าง
เออ
ไปเตียงดีกว่าเฮ้ยตู้เสื้อผ้าแล้วไปเตียง
ไปเตียง เออโอเค
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านี่เราที่ตู้เสื้อผ้านี่กล้องใกล้ๆเลยปกติแล้วเวลาคุณแบบว่าไปเที่ยวกับหนุ่มๆครั้งแรกคุณจะแต่งตัวยังไงแรกๆคุณไปกับ
ครับผม
อ่ะ
ผู้ชายคุณแต่งตัวไง
ประมาณนี้แบบธรรมดาธรรมดา
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
คุณผ้าสองอันเลย <laughs> เนี่ยเหรออันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรเดทเหรอ
ใช่ เดรสชุดเดรส
เดทป่ะประมาณนี้แล้วถ้าเกิดแบบไปผับ
ค่ะ
เออแบบไปเที่ยวผับสนุกสนุก
วันนี้ต้องไปแบบว่าไปอ่อยผู้ชายที่ผับ
ก็ประมาณเนี้ยแต่งเหมือนที่ใส่อยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยเลย
ชอบใช่เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงขาสั้นมาก
ใช่เกงขาสั้น
และ ไม่ได้ไปไหน
มีชุดเซ็กซี่ที่สุดสำหรับคุณไหมที่สวยที่สุดสำหรับคุณ ว่าอยู่ข้างหน้าวะ
ใส่ประมาณนี้
ปล่อยผ่าน
เอางี้ดีกว่าให้เขาเป็นให้เขา
บิกินี่อันนี้บิกินี่ใช่
อุ้ยชอบอ่ะ
อุ้ย
ชอบชอบชอบอยู่นะบิกินี่
ใส่บิกินี่ให้ดูหน่อยดิเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยใส่บิกินี่ใส่บิกินี่ให้ดูหน่อยดิเรามาถึงพัทยาเราต้องได้เห็นสาวใส่บิ
เฮ้ยให้
ได้ได้
กินี่อยู่แล้วปืน
เออว่ะเฮ้ยคุณอยู่ผมอยู่พัทยาคุณต้องใส่บิกินี่ผมดูหน่อยดิ
เออ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงไม่โกหกอยู่แล้วรายการเนี้ย
เอาแค่เสื้อพอแล้วเสื้อถ้ากางเกงในนี่ตายเลยไปใส่หน่อยเร็วไปเข้าห้องน้ำไป
เอาแค่เสื้อ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริง
เอาจริง
โอเค
ไปซะ
A few moments later.
อุ้ย
อุ้ยใช้ได้เลยอะเฮ้ยมานั่งคุยกันดีกว่าทุกคนเฮ้ยนั่นคุณเตียงนะโอ้โหนมเบลเลอร์เลยมันถึงช่วงเจาะลึกแล้ว
ครับผม
ล่วงลับตับแตก
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สนับสนุนโดยอาหารเสริม RPG แล้วกัน
<laughs> โอเคโอ้โหเซ็กซี่มากเป็นไง
ครับผม โอ้ย
อันนี้หน้าอกจริงไหมถามจริง
ของแท้ไม่ได้ทำใช่
ของแท้เลยใครให้มาเอาไปเลยไปเลย
อยากดูดนม
เจาะลึกเจาะลึกเขาหน่อยเจาะลึกอ้อหน่อย
ครับผมแต่ไม่โป๊
ค่ะ
ครับผม
คุณคิดว่าผู้ชายแบบไหนที่คุณโซโล่มันที่สุด
เออ
ชอบที่สุดชอบแบบว่านุ่มนวลซาดิสหรือแบบเรา
ชอบแบบซาดิส
ใช่แหละเพราะว่าแผลคุณบอกอยู่แหละ
เหมือนเยียดโป๊ผัว
ชอบแบบซาดิสแต่ว่าไม่ต้องแบบซาดิสมากก็คือแบบกลางๆอ่ะ
ท่าดีกว่า
ท่าเซ็กที่คุณชอบเออ
ท่าโปรดของคุณที่คุณชอบว่ายังไงโซโล่ยังไงก็ต้องมีท่านี้
ชอบท่าไหน
ไอ้นี่คือผู้ชาย
ถ้าหมาปะ
ท่าหมา
เออชอบมากเลยนะ
ชอบท่าหมามาก
ชอบชอบ
ชอบท่าหมางั้นคุณทำท่าหมาให้ผมดูหน่อยผมจะไม่ขึ้นเองเพราะดูน่าเกลียดเดี๋ยวผมให้ไอ้นี่ขึ้นให้เหมือนหมา
อ่ะ
ทำไมถึงชอบท่าหมามันจุกเหรอหรือว่าไง
เอาแบบ โดยส่วนตัวนะคิดว่ามันเป็นท่าที่แบบโอเคที่สุดแล้วเสียเออมันรู้สึกโอเค
มันลึกมันรู้สึกลึกใช่ไหม
แล้วเวลาเสร็จอะเราเสร็จท่าไหนเราชอบเสร็จท่าไหน
ที่สุดแล้ว
ท่าไหนทำคุณเสร็จสุดง่ายง่ายสุดอะ
เออ
ถ้าผู้ชายขึ้นจะไม่เสร็จนะ
จริงเหรอคุณต้องขึ้นเอง
จริงต้องขึ้นเองจะเสร็จ
ขอดูเอวหน่อย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยแล้วลองดูดิคุณต้องขึ้นยังไง
ดูหน่อยอยากเห็นเอว
ขึ้นอย่างงี้ปะ
คุณขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วเอวมันเป็นยังไง โอ้เฮ้ยอ้อ
ว่า
ขอยันที
เวลาเขาเสร็จเนี่ยเราชอบให้เขาเสร็จแบบใส่ตรงไหนของเราร่างกายเราไม่นับข้างในไม่นับเสร็จข้างใน
หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อชอบใส่บริเวณนี้บริเวณนี้
ขนาดที่คุณชอบแบบกลางดีกับคุณ
54ขึ้นมาส่วนโดยส่วนตัวนะ
54
คิดว่าตัวเองแซ่บแค่ไหน1 ถึง 10
56เซ็กซี่หรือว่าอะไร
หมายถึงว่าแบบความแซ่บของตัวเรา
ประมาณ6
รอ
69นะคนนี้เคย69ไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาคิดอะไรนะเขาจะพูดเลยนะ
จินตนาการไง69เคยใช่ไหม
ชอบไหมชอบไหม
เคย
เคยกับผู้หญิงไหม
กับผู้หญิงไม่เคยเป็นเลสเบี้ยนนะ
เฮ้ยถามจริง
รอ
จริงเออเอาผู้หญิงผู้หญิงอะ
แสดงว่า
แล้วเอายังไงผู้หญิงผู้หญิงเอาไงแบบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันเสร็จเหรอถามจริง
เสร็จ
รอ
ว่าผู้หญิงเสร็จเนี่ยมันไม่ได้เสร็จที่
เข้าไปข้างในอยู่นอกได้
ข้างในนะไม่ได้ข้างบนนะ
แล้วผู้ชายกับผู้ชายมันทำไง
ฟันดาบเหรอ
โฮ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 อย่างเงี้ยเหรอแล้วจะเสร็จอ่ะโฮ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 ไอ้เหี้ยพอจะเสร็จไอ้เหี้ยนั่นหลบฮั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 บ
แงะแงะแงะ
นี่บอกว่านึกภาพออกป่ะโอเคโอเค
โอเคโอเค
นี่คนนี้รู้ไหมช่วงนี้เขา
กูจะรู้ได้ไงเพื่อนมึงอะ
เพลงว่ะ
มายาว โอเค
คนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาเล่น TikTok แล้ว
เหรอ
เขามีคลิปดังด้วยนะ
เหรอ
ช่วยตัวเอง
อุ้ยส่งให้ดูหน่อยดิ
หยอกหยอกอะไรฮะฝากหน่อยสมมติคนอยากติดตามต้นอ้อ Facebook IG TikTok อะไรฮะครับ
ครับผม
Facebook ก็อ้ออ้อ AOR แล้วก็วักแล้วก็ AOR IG ก็อาริยาค่ะ
อาริยา
อาริยา
อาริยา1512 แค่นั้น
ฝากติดตามน้องอ้อของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ครับผม
RPG Channel ของเราด้วยจะมาหวดอ้อนะต้องอึดทนนาน
ครับ ครับผมนี่เลย
คนอย่างอ้อเนี่ยฮะต้องนี่เลยครับผม
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม RPG นะครับผม
ทานก่อนเม็ด
รับประทานก่อนออกศึก2 เม็ด
2 เม็ด
กินเม็ดหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นยาบำรุงร่างกายไป
กิน2 เม็ด
กิน2 เม็ดเนี่ยบอกเลยว่าสู้ตายยันเช้า
กิน3 เม็ด
มันมีใน2 เม็ดในกล่องอ่ะ
ก็ซื้อ2ก่อนดีสัตว์
ขี้งกไอ้เหี้ยคนขายขี้งก
ไม่ขี้งกคือของมันดีของมันแพงของมาแพงสามารถสั่งซื้อได้
ไม่ add ไลน์มาที่
@rpgman
@rpgman อย่าลืมเติม at ด้วยแล้วก็สำหรับ RPG เราก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรานะฮะ
ครับ นะฮะผม
แล้วก็ฝากตาม
ฝาก
TikTok
TikTok ของเราด้วยนะฮะชื่อ TikTok ว่า RPG Studio
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ฝาก Facebook
Facebook
RPG Channel
ให้มันถึง2 ล้านเร็วๆเดี๋ยวเรา
จะ2 ล้าน
จะมีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกัน
2 ล้านเรามีปาร์ตี้สาวแน่นอนนี่ผมบอกเลยปาร์ตี้สาว5 คนอย่าให้เมียรู้พอเกมจบ
โอเคอยากกลางคืน
นะฮะโอเคครับแล้วร้านนี้ขอลากันไปก่อน
ครับผม
ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร บ